การใช้เครื่องมือที่เป็นสว่านทั้งหมดเนี่ยนะ เพื่อเจาะถังเหล็กนี้ให้ทุกคนดูเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าสว่านmasaruตัวนี้ครับโครงสร้างพลาสติก ABS Brushless Motor เป็นสว่าน2ระบบนะครับก็คือสว่าน torque แล้วพอปรับไปจนสุดนี่จะเป็นสว่านแบบ จะเป็นดอกสว่านปกติ ปรับเลเวลได้เบอร์1เบอร์2นะความเร็วเนาะแล้วก็โครงสร้างพลาสติก ABS Brushless Motor เป็นแบตเตอรี่เป็นขนาด48โวลต์ สามารถเปลี่ยนหัวได้นะตอนนี้ข้อดีของเขาก็คือ ถอดหัวออกเป็นสว่านก็ได้เป็นตัวไขควงขันประแจอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ใส่เข้าไปได้แบบนี้นี่คือข้อดีของเขา ผมจะเลือกเป็นเบอร์2เดี๋ยวผมจะมาเจาะเหล็กถังขนาด100ลิตรด้วย hole saw เจาะเหล็กตัวนี้นะกับสว่านของmasaruตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน test เลย โอเค ใช้งานง่าย ใช้ได้เลยทุกคน ก็อเนกประสงค์สำหรับสว่านmasaruตัวนี้เผื่อใครสนใจไงผมปักในพิกัดให้นะโอเคนะทุกคนคือใช้งานได้ดีจริงไม่ว่าจะเป็นสว่านmasaruตัวนี้หรือจะเป็น hole saw สำหรับเจาะเหล็กตัวนี้นะก็สามารถที่จะเจาะได้เหมือนที่ผมทำให้ดูนี่แหละตอนนี้ผมกำลังทำเตาเผา ขยะไร้ควันก็จะทำไว้ใช้เองเผื่อในกรณีที่ต้องเผาเอกสารสำคัญที่ไม่อยากให้ทิ้งขยะ แล้วก็ เผา พวกเศษอะไรนิดๆหน่อยๆแต่มันเป็นไร้ควันเนาะไม่ได้มีมลพิษแบบไปกระทบบ้านอื่น ก็โอเคเผื่อใครสนใจยังไงผมปักพิกัดนี้ให้นะทุกคนนะสว่านmasaruครับ